นะครับก็ขอสวัสดีผู้ชมท่านด้วยนะครับพบกับผมนนท์นะครับ วันนี้นะครับ เราจะมาเล่นเกม Counter นะครับที่ผมเพิ่งซื้อมานะเพราะตังค์เพิ่งมีครับนะครับเกมใหม่ไม่ซื้อครับเรานิยมเกมเก่าๆกึกๆไปก่อนนะครับก็จะมาโชว์กากฆ่าบอทให้ดูกันนะครับขอบคุณทุก Subscribe ไลค์แชร์ที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับผมโอเค นี่ก็เล่นก่อนไปหาหมอ นะรักษาสิว รักษาทำหาอะไรกลุ่มผู้ต่อต้าน มันไม่มีไม้เอกไม้โทกลุ่มผู้ต่อต้านกลุ่มผู้ ต่อต้านนี่ครับนะ โอเค นี่เลยครับ ไอเวนี่ yes มันจะเหมือนภาคเก่าๆป่าวะที่ซื้ออาวุธตัวอะไรวะ เดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งอาวุธตัวอะไรวะ อ๋อตัว B เหมือนเดิมเลยนี่หว่า ปืนพกลูกซองกลมือไรเฟิลปืนกลอุปกรณ์ เฮ้ยมันมีเป็นเซตให้เลือกด้วย งั้นเราเอาอุ้ยมันยิงกันแล้วเสียงมันยิงชิบหายเอา M ไปเล่นก่อนแล้วกัน โอ้ดูดิคนกับบอทอะไรจะกากก่อนผมปรับไปที่ normal ผมปรับโอ้โหเย็ด74ผมปรับไว้ที่ normal นะครับปรับ <laughs> เพราะว่าจะเล่นระดับยากเลยมันก็ไม่ไหวเนี่ย คนเพิ่งเข้ามาเล่นนะครับนะ โอ้ย ไอเชี่ยมีกูกับมันเหลือ2 ต่อ 2แล้วมันอยู่ไหนก็ไม่รู้ ผมว่านะ สัญชาตญาณของบอทเนี่ย เราจะมาอ่านใจบอทกันนะฮะ สัญชาตญาณของบอทมันอยู่ตรงนี้ไงโอ้โหสุดยอดโอ้โหแม่งเอ้ย โผล่มาให้ซุ้มให้เสียงครับกระโดดลงมาเฉยเลยนะครับ คนเรามันก็ ต้องมีตกใจกันบ้างนะครับ ตกใจแล้วมันยิงมั่วเลยครับนะไปกับบอทครับดีที่สุด ช่วยกันครับ เฮ้ยเราเก็บไอ้นั่นมาได้นี่หว่าระเบิด อุ้ยโอ้โหกูปาไป <laughs> ปาไปนู่นคือแม่ง อุ้ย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 เจ๊เจ๊เจ๊โอ้โหแม่ง โทษทีอุ้ยอุ้ยอุ้ยสองตัวเลยชิบหายขอขึ้นบนขึ้นบน ขึ้นบน เฮ้ยเดี๋ยว แป๊บนึงขอใส่ อุ้ยโอ้โหเต็มเต็มหัวไอ้ โอ้ไหนบอกบอทกากไง ทำไมบอทมันเก่งจังอะบอทแม่ง บอทแม่นหรือกูกากเนี่ยฮะสไนแม่งเลยเล่นไม่ค่อยจะเป็นด้วยสไน ซื้อมาแล้วก็ต้องเล่นสไนโป สไนโป เอ้ยเอ้ยเจิบเจิบมันจะเหมือนพวกสเปเชียลฟอร์อะไรนี่ป่ะเวลานั่งแล้วมันไม่ค่อยโดนอะไรอย่างงี้ป่ะวะ ฮึบฮึบเออเจิบเออเจิบเออเจิบเจิบไม่มี เฮ้ยเพื่อนกูอยู่ไหน เฮ้ยกูเห็นแล้วเห็นตัวนั้นแล้ว ซื้อสไนมาทำไมวะก็รู้ว่าเล่นไม่เป็น เออ ปาไป โอ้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  อุ้ยนั่น โอ้โหอุ้ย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 แม่งยิงสะบัดโดนด้วย เหลืออีกตัวหนึ่งครับ มันชื่อเจสัน ซึ่งโดนเก็บไปแล้ว เราก็ชื่อ No Action Game ใครชื่อ Yeah Yeah ทีมเราชื่อ Yeah มึงนี่ Yeah เก่งนะ โอเค สักสองสามตาครับเดี๋ยว เฮ้ยจะ อุ้ยเล็งนานเลยวะ ทำความเสียหาย yes achievement อุ้ยโอ้โห นี่มือ sniper สองคนเลยและถ้ามันมาใกล้ๆกูจะทำยังไงล่ะ แหม ปืนอื่นก็ได้นะนาย sniper rifle sniper มันกด Q ก็ได้ โอเคกูระวังหลังให้มึงไปข้างหน้ามึงไปข้างหน้าสิกูระวังหลังให้ไงแหม อุ้ยอุ้ย อุ้ยมันมาทางนี้เปล่า มันต้องมาใกล้มันต้องอยู่ด้วยกันนะครับผมเชื่ออย่างนั้นครับ ผมเชื่อว่าแม่งต้องออกมาเว้ย หรือไม่ก็ต้องรอให้เราเข้าไปหา ผมเชื่อว่าแม่งต้องอยู่แถวเนี้ย ผมว่าแม่งต้องอยู่ ไปไหน ไม่ไปเอาตัวประกันเหรอ มันรู้เว้ยว่าอยู่ไหนอะเราต้องตามมันไป ตัวประกงตัวประกันอุ้ยเราขอไปซุ่งบนให้มันอยู่ข้างล่าง ไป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  เดี๋ยวกูยิง อะไรวะมันว่าอะไรวะด้านบนเหรอ บนไหนมึงอะ เฮ้ย บนนี้เปล่า เฮ้ยกูเสียวนะมึงบอกอยู่ด้านบนเนี่ย ไปไหน เอางี้ เราไปช่วยตัวประกันกันดิ มันคงไม่อยู่ตรงท่อนะ บอทผมไม่เคยเห็นลงท่อสักครั้งเลย เฮ้ยนั่นไง พวกเรา โอ้ยโทษโทษโทษเสียงไมค์ เฮ้ยไม่ใช่เสียงลม เฮ้ยจะ โอ้โห ทั้งหลังทั้งหน้าเลยครับขอตั้งหน่อยขอตั้งแหมไม่ทันหรือมันไม่ให้วะ นะไหนๆก็ ซื้อนี่นะ เฮ้ยเรามีอยู่แล้วนี่หว่ากำ โอเคท่านนำเดี๋ยวข้าตามเฮ้ยท่านนำสิ เฮ้ยมันมาทางโน้นแน่เลยท่านนั่นไงมันปาระเบิดมาแล้วท่าน นั่นท่านสองตัวท่าน ท่านเฮ้ยเชี่ย นี่แน่ไม่ต้องแอบ มันบอกอะไรวะ อะไรมันวะบนที่อะไร มันบนอะไร ด้านนอกเหรอ อุ้ย ประชันหรือเปล่าวะ มันบอกว่าอะไรวะ โอ้ย ประชันจุดเริ่ม อ่านไม่ค่อยออกนะจุดเริ่มของหน่วย นะครับ โอเค let's go 5-1 โอเคเอาสักเท่าไหร่ดี7ตาแล้วกันเลขสวย นะครับแล้วเดี๋ยวจะมาโชว์ ในโหมดยากกว่านี้นะครับ <laughs> ในด่านที่ใหม่ๆ เข้าไปสิครับ เข้าไปเลย อุ้ยอะไรมึง sniper เฮียอะไรเจอ sniper อุ้ยอุ้ยอุ้ย ประชันกันเลยครับ อยู่ไหนมึงอ่ะโอ้โหมึงหลอกกูด้วยสิ หายไปไหนแล้ววะ งั้นเดี๋ยวผมไปเอาตัวประกันแล้วกัน ให้มันไปที่อื่นก่อน ไม่ใช่ว่าข้างในนี้มันมีแล้วนะ อึ๊บจับจับอุ้ยอีขี้แม่งเอ้ยตกใจหมดเลย โอเค 6-1ว่าแล้วเชียวแม่งต้องอยู่ในนั้นแน่เลย ปะโถ แล้วอาชีพเบนเกมนี้แม่งโคตรเยอะอะ แม่งเป็น100 150อะโอ้โห โอ้โหมันมายังไงไม่รู้เหมือนกันครับ ตกใจครับยิงไปก่อนครับมันมาแบบ ผมแค่เล็งรอไว้ไม่นึกว่ามันจะมานะครับ โอเค โอเคมา เดี๋ยวเราถ้าตายครั้งนี้เราเล่นกลมั้งนะ ลองเปลี่ยนไปเล่นกลมั่ง เพื่อนเรามันเจออะไรยังวะเพื่อนเรามันอ้อมหลังไม่ใช่เหรอ นั่นไงเข้ามาละ โอเคท่าน มันต้องอยู่ที่ตัวประกันแน่นอน ถ้ามันไม่อยู่ตัวประกันนะ มันก็ต้องไปแอบที่ฐานเราแน่นอนเลย ผมเชื่อ เฮ้ยเฮียอะไรวะ มันว่าอะไรอ่ะ ฮึบ ไม่มีเหรอเฮ้ยเฮ้ยจะ โอ้ย เข้ามานี่สิ มันกดพูดยังไงครับ ไป ถอยกลับ ไปตำแหน่ง โจมตีด้านหน้า รายงานตัวโอ้6เลย6อ้าว <laughs> 6มันบอก มึงบอกอะไรวะ ชั้นบน มันบอกว่าชั้นบนครับมันกูก็รู้แล้วว่าชั้นบน กูไม่ได้ แล้วไปซี่เข้าไปซี่ เออ โอเคมันอยู่นี่ไงโอ้โหแม่งเลย โอ้โหตกใจไหมเนี่ย ฆาตกร25คน ฆ่าฆาตกร25เห็นไหมอาชีพเป็นแม่งเด้งเอาเด้งเอาครับเพิ่งซื้อมาใหม่ไง อีกหน่อยเดี๋ยวไม่มีละ โอ้ 7-1ครับ เล็กสวยเล็กสวยเอา7แล้ว โอเคเดี๋ยวแถมให้อีกตาก็ได้อะ แถมให้อีกตาหนึ่งครับนะ ตอนนี้ผมสัญญาว่าผมจะไม่ตายครับด้านบนอุ้ยโดนแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยอู้ เพิ่งสัญญาไปว่ากูจะไม่ตาย เฮ้ย